ดังไปหน่อย ที สิบสี่ FC Mobile วันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมไม่ได้มาทำเปิดแพ็ควันนี้ผมจะมาสอน skill ฟุตบอล คือผมทำได้ผมทำอย่างงู้นอย่างนี้ได้นะ แล้วผมก็เลยอยากสอนนะครับว่าทำยังไงนั่นเองครับ นี่ก็คือแบบเป็นคลิปแนวใหม่ของช่องเลยนะครับโอเค ก็เดี๋ยวกลับไปฟื้นฟูอ่า skill ฟุตบอลที่ผมเคยทำได้ดีกว่านะวันนี้ครับผมจะสอนเป็นท่า around the world นะครับผมหรือว่าควงบอลนั่นเองครับตามที่คนไทยเรียกกันก็คือ แบบนี้ครับผม ผมก็คือเดาะไปอย่างนี้ใช่ไหม around the world ก็คือแบบการควงปุ๊บอย่างเงี้ยแบบอ่ะหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูตรงนี้ นะครับเป็นอย่างนี้นะครับ around the world อุ้ยแสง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 นะโอเค เดี๋ยวเราไปดูผมทำกันเลยดีกว่าไป ขั้นตอนแรกเนี่ยทุกคนทุกคนต้องมีลูกฟุตบอล หนึ่งลูกไม่ว่าจะเป็นลูกฟุตซอลลูกฟุตบอลได้หมดเลยแล้วทุกคนต้องเดาะฟุตบอลเป็นการที่จะฝึกการควงเนี่ยเราต้องทำแบบนี้นะครับเดี๋ยวทำให้ดูนี่ครับตอนแรกที่จะฝึกควงนะฮะให้เรากระแทกบอลกับพื้นครับ แบบนี้ก่อนนะครับแล้วดูจังหวะ ตอนบอลกระเด้งขึ้นนะครับผม นะฮะ แบบนี้นะฮะทำไปเรื่อยๆครับผม แล้วก็ พอถึงช่วงหนึ่งที่แบบเอ้ยรู้แล้วว่ามันจะขึ้นตอนไหนแล้วก็กระแทกไปแล้วก็ปึ๊บอย่างนี้ครับผมเห็นไหมแบบกระแทกลงไปปึ๊บควงเดาะขึ้นนะครับอ่ะยังไม่ต้องเดาะขึ้นก็ได้แค่อย่างนี้พอปึ๊บอ่ะแค่นี้พอครับทำไปเรื่อยๆครับผมแบบนี้ ปึ๊บอ่ะ ทำต่อไปครับ ปึ๊บ ปรับพอเริ่มชำนาญในการอย่างนี้นะฮะปึ๊บอ่ะ เราก็แค่เดาะขึ้นมาต่อครับผม ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ครับผม ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ฮะ ปึ๊บ ปึ๊บอ่ะอันเนี้ยคือใกล้ตัวเกินไปนะครับ ต้องแบบนี้ปึ๊บนี่นะ นี่เห็นไหมอ่ะพอเริ่มทำได้นะเราก็มาฝึกกับการควงแล้วไอ้กับการเดาะนะครับ แบบนี้ฮะ เดาะไปเรื่อยๆครับผม หาจังหวะดีๆครับผม หาจังหวะดีๆแล้วครับ แล้วก็ ใช้ ตรงนี้เฉือนครับเดี๋ยวนี้ครับปึ๊บอ่ะอ่ะอันนี้คือพลาดละ จุดที่เราจะใช้ในการสัมผัสลูกฟุตบอลนะครับก็คืออยู่เดาะอย่างนี้ใช่ไหม อ่ะเราจะเฉือนตรงนี้นะครับ ใช้เนี่ยตรง นิ้วโป้งเรานะครับในการเฉือนแบบนี้ฟึบอย่างนี้ ฟึบอย่างนี้นะฟึบ นะครับการเฉือนขึ้นอย่างนี้ปึ๊บให้บอลมันตะคุบหมุนแบบนี้นะครับแล้วก็ควงตามไปเลยนะครับแบบ อย่างนี้ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ตีควงตามเลยนะครับมาดู เรื่องในการเดาะครับผม แล้วก็หาจังหวะครับผม แล้วก็ควงแบบนี้ครับ อ่าเห็นไหมครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับโอเค ดูกัน เอาละฮะหาจังหวะดีๆครับผมแล้วก็ควงไปหนึ่งทีแบบนี้ครับผม อันนี้นะครับเรียกว่า around the world แบบ inside ครับผมก็คือในการควงเข้าข้างในอย่างนี้นะครับแล้วจะมี around the world แบบ outside ก็คือควงออกข้างนอกนะครับซึ่งคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับว่าทำยังไงนะครับสรุปนะครับวิธีการฝึกนะกระแทกบอลควงปล่อยบอลร่วงนะครับแบบนี้ ทำให้ชินนะครับ ต่อมาแบบนี้ กระแทกบอลแล้วก็ควงแล้วก็เดาะขึ้นมาครับผม ปึ๊บอย่างนี้ นะครับ ทำไปให้ชิน นะฮะแบบนี้ขั้นที่สามก็คือ คุณเริ่มเดาะ เดาะอย่างนี้นะฮะ เดาะให้ได้ หาจังหวะแบบผมนะฮะหาไม่ได้ก็คือเดาะอยู่อย่างนั้นก่อน นะฮะดู เดาะแล้วหาจังหวะควงอย่างนี้ครับผม อ่า ผมไม่ได้เล่นบอลมาสี่เดือน เอ้ยประมาณ สามเอ้ยสามสี่เดือนก็เลยยังเป็นแบบนี้อยู่จะกลับมาเล่นแล้วนะฮะก็คือเดี๋ยวมาแชร์ชิคให้ดูมันดำบอกว่าดำใช่เฮียโอเคต้องอยู่อย่างเงี้ย เดี๋ยวจะกลับมาเล่นแล้วจะทุกจะได้มีคลิปทำแบบนี้ให้ทุกคนดูกัน นะครับผมอาจจะยังทำไม่คล่องนะในคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแก้ตัวนะฮะเพิ่งกลับมาเล่นนะ ดูดิขนาดบอกผมยังเหนื่อยเลยโอเคคลิปนี้มีแค่นี้ผม